สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อสำคัญ แล้วก็ใกล้ตัวเราทุกคนเลยค่ะ นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาแล้วในหลาย ๆ ครั้ง แต่วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันใหม่ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั้นมันหมายถึงอะไร และทำไมมันถึงสำคัญในชีวิตของทุกคนค่ะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลก็คือการที่เราติดต่อสื่อสารและมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้แต่คนในชุมชนรอบข้าง เป็นการที่เราเชื่อมต่อกับคนอื่น และสร้างความสัมพันธ์ รวมถึงจะต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยให้ชีวิตเรามีความหมายมากมายยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะช่วงเวลาของผู้สูงอายุการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีนั้นจะช่วยให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า เราไม่เหงา การที่มีคนรับฟังเราช่วยเหลือเรา หรือเพียงแค่ร่วมสนุกไปกับเรา ก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นผลดีทั้งกับสุขภาพกายและสุขภาพใจ หวังว่าเนื้อหาที่เราจะพูดถึงในวันนี้ จะช่วยให้ทุกท่านเห็นความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและมีคุณค่าค่ะ ในส่วนแรกนะคะ ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลหมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงการที่เราติดต่อและปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในครอบครัว เพื่อนฝูง หรือชุมชน ความสัมพันธ์เหล่านี้มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุค่ะ เพราะจะช่วยให้รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม หลังจากที่เราได้รู้จักความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไปแล้ว คราวนี้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลมีความสำคัญอย่างไรกับผู้สูงอายุ เราจะเห็นได้เลยว่าในชีวิตของเรานั้นการที่มีคนรักคนห่วงใยทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ เมื่อเรามีความสัมพันธ์ที่ดี เราก็จะมีความสุขมากขึ้น และถ้าเราได้แบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ หรือความท้าทายในชีวิต และยิ่งไปกว่านั้น การที่มีความสัมพันธ์ที่ดียังช่วยให้เราลดความเครียดและทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว การสื่อสารกับเพื่อนฝูง หรือการมีบทบาทในชุมชน ทุกเรื่องมีผลโดยตรงกับคุณภาพชีวิตของเรานะคะ และเราจะได้เรียนรู้วิธีการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไปด้วยกันค่ะความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลสำหรับผู้สูงอายุนะคะ มีทั้งหมด สาม ด้าน ก็คือด้านที่หนึ่ง ช่วยลดความเหงาแล้วก็เพิ่มความสุข เพราะว่าการมีเพื่อนแล้วก็มีครอบครัวที่พร้อมรับฟังทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่ามีคุณค่า สอง ส่งเสริมสุขภาพจิตและสุขภาพกายนะคะ งานวิจัยพบว่าผู้สูงอายุที่มีความสัมพันธ์ที่ดีมีอัตราการเจ็บป่วยที่น้อยลง แล้วก็มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้น และ สาม ช่วยจัดการกับความเครียดแล้วก็ปัญหาชีวิตได้ การพูดคุยกับคนที่ไว้ใจจะทำให้สามารถระบายความรู้สึกและได้รับคำแนะนำที่ดี ยกตัวอย่างจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าถ้าในกรณีที่ผู้สูงอายุอยู่บ้านเป็นครอบครัวเดี่ยวในสมัยนี้ใช่ไหมคะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะเป็นครอบครัวเดี่ยว แล้วก็อาจจะไม่มีลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่มีใคร เราเหงา แต่ว่าการที่เราสามารถเข้ากับชมรมหรือสมาคมออกกำลังกายหรือการสังสรรค์ อันนี้มันจะช่วยให้เราสามารถรู้สึกว่าเรามีคุณค่าเรามีกิจกรรมที่จะทำ รวมถึงทำให้ความสัมพันธ์ในชุมชนดีขึ้นด้วย และอีกอย่างหนึ่งพอเราได้มีกิจกรรมต่างๆนะคะ ความเครียดไม่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพจิตก็จะน้อยลง ยกตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์นี้อย่างคุณป้าสมหญิงเองเขาก็รู้สึกเครียดที่เวลาลูกหลานไม่ค่อยมาหา แต่ในเมื่อลูกหลานอยู่ไกลไม่สามารถมาหาบ่อยได้ใช่ไหมคะ ก็สามารถพูดคุยกับเพื่อนบ้านทำให้รู้สึกดีได้ หรืออีกในกรณีหนึ่งว่าโอเคพูดคุยกับเพื่อนบ้านแล้ว แต่ด้วยในสมัยนี้สามารถมีเทคโนโลยีที่สามารถสื่อสารกันได้รวดเร็ว ก็สามารถวิดีโอคอลส่งไลน์ต่างๆได้ ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าการส่งไลน์ต่างๆ มันช่วยทำให้เราลดความเครียดไม่ว่าจะเป็นสวัสดีวันจันทร์อังคารพุธ อันนี้จะเห็นได้บ่อยๆนะคะ หรือในสถานการณ์ที่สอง คุณลุงสมชายมีเพื่อนที่คอยชวนออกไปเดินเล่นหรือทำกิจกรรม ก็จะไม่รู้สึกเหงา เพราะว่าในตอนเย็นมาอ่ะมีกิจกรรมแล้วว่าตอนเย็นไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรม หรือแม้กระทั่งการร่วมเป็นอาสาสมัครต่างๆ มันจะทำให้ตัวเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าและมีประโยชน์กับสังคมค่ะ อันนี้ก็จะทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนกับคนในครอบครัวและเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ